ไปดูคดีที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับกำนันนกนะครับวันนี้มีปฏิบัติการภารกิจลุยตรวจค้น 15 เป้าหมายที่โยงไปยังเครือข่ายของกำนันนกนะครับและหนึ่งในนั้นครับก็คือบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์จำกัดนะครับซึ่งทาง DSI ล่าสุดได้มีการยืนยันข้อมูลบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่ามี2โครงการของบริษัทที่เข้าข่ายจะเป็นการฮั้วประมูลครับ โดยวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ตี 5หน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 7และตำรวจกองปราบปรามได้นำกำลังตำรวจกว่า100 นายนะครับลงพื้นที่ลุยตรวจค้นเป้าหมายทั้งหมด 15 จุดไม่ว่าจะเป็นบริษัทและก็กลุ่มผู้ที่มีอิทธิพลที่พบว่ามีความเชื่อมโยงกับนายประวีณ จันทร์คล้ายหรือว่ากำนันนก เบื้องต้นเป้าหมายตรวจค้นอยู่ในพื้นที่อำเภอกำแพงแสนและอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จะมีทั้งตำบลทับหลวงตำบลกำแพงแสนตำบลตลาดจินดาและตำบลดอนยายหอม สำหรับจุดแรกที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจค้นเนี่ยนะครับก็คือบ้านของนายศักรินหรือว่ากำนันเต้งครับ คนนี้เป็นคนสนิทของกำนันนกเป็นบ้าน2ชั้นมีรั้วรอบขอบชิด มีกล้องวงจรปิด2ตัวหน้าบ้านแต่ไม่พบตัวกำนันเต้งครับมีเพียงบุคคลที่เขาอ้างว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับกำนันเต้งมาแสดงตัวแล้วก็เป็นคนนำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นจากการตรวจค้นไปพบมีอาวุธปืนสั้นเป็นปืนอัตโนมัติ3กระบอกแต่ว่ามีใบอนุญาตถูกต้องนะครับ ลูกพี่ลูกน้องของกำนันเต้งบอกเพียงว่าไม่เกี่ยวและก็ไม่ได้รู้จักกับกำนันนก ขณะที่ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อพูดคุยกับกำนันเต้ง กำนันเต้งเองก็ยืนยันบอกว่าไม่รู้จักกับกำนันนกเช่นเดียวกันแต่ยอมรับ ว่าเคยมีคดีฆ่าคนตายเมื่อ10 ปีก่อน แล้วก็ล่าสุดนี้พ้นโทษมาแล้วได้5 ปีตอนนี้ไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนจุดที่2ครับ เป็นบ้านของนายแบงค์ที่อ้างว่าเป็นลูกน้องของกำนันนกนะครับโดยบ้านนี้เปิดเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างอยู่ในตำบลกำแพงแสนซึ่งจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่เนี่ยพบว่ามีการยื่นประมูลเป็นบริษัทคู่เทียบในการประกวดราคาโครงการก่อสร้างต่างๆแข่งกับบริษัทของกำนันนก ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พบตัวในแบงค์อยู่ภายในบ้านจึงได้แสดงหมายศาลเข้าค้นและตรวจสอบเอกสารต่างๆของบริษัทร่วมกับเจ้าหน้าที่สรรพากรและเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลาง จุดที่3เป็นบ้านพักของจ่าอาร์ตครับ ตำรวจที่ถูกอ้างว่าเป็นหลานของกำนันนกที่กำนันนกเนี่ยต้องการจะขอย้ายตำแหน่งที่มีการเจรจากันกับทาง สารวัตรศิวกรนะครับ ก็จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำบลตลาดจินดาแต่ไม่พบตัวนายตำรวจรายดังกล่าวพบเพียงอาวุธปืนสั้น6กระบอกปืนยาวอีก3กระบอกขณะที่ผู้เป็นอาของจ่าอาร์ตยืนยันบอกว่าทางบ้านและจ่าอาร์ตเนี่ยไม่รู้จักกำนันนกครับและไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วยครับและเชื่อว่าสาเหตุที่หลานไปร่วมงานเลี้ยงเนี่ยเพราะว่าตามเจ้านายไปเท่านั้น จุดที่ 4 เข้าไปตรวจสอบที่บริษัทครับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดอันนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลตากล้องนะครับมีลักษณะเป็นแพลนปูนมีรถบรรทุกมีรถแบ็คโฮอยู่จำนวนมากแล้วก็ยังมีพนักงานเนี่ยมาทำงานกันตามปกติซึ่งช่วงแรกที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจค้นพนักงานและก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยไม่ยอมเปิดประตูให้ครับตำรวจจึงต้องสั่งให้ชุดปฏิบัติการพิเศษปีนรั้วเข้าไปสุดท้ายรปภ.จึงยอมเปิดประตูให้ ทีนี้ระหว่างการตรวจค้นน้องชายของกำนันนกสวมหน้ากากอนามัยแอบเดินขึ้นรถออกจากบริษัทไปครับ โดยในการตรวจค้นบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์แห่งนี้มีเจ้าหน้าที่ปปท.เข้าร่วมตรวจค้นด้วยนะครับซึ่งเบื้องต้นนั้นพบพิรุธว่ามี ส่วนเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการฮั้วประมูลก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบในรายละเอียดที่ชัดเจนกันต่อไป อีกจุดหนึ่งจุดที่ 5 ครับที่นี่เป็นบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งอยู่ในตำบลดอนยายหอมครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็มีข้อมูลว่าอาจจะเข้าข่ายฮั้วประมูลกับบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ของกำนันนกเช่นกันนะครับในการร่วมแข่งขันประกวดราคาสร้างถนนแล้วก็แพ้การประมูล ขณะที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนล่าสุดเนี่ยไปได้ทั้งหมด 5 จุดด้วยกันแต่ว่าปฏิบัติการจะดำเนินการต่อเนื่องให้ครบตามเป้าหมาย 15 จุดแล้วเดี๋ยวในเวลา 15 นาฬิกาบ่าย 3 โมงวันนี้ครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็จะแถลงสรุปปฏิบัติการเข้าตรวจค้นจุดเป้าหมายทั้ง 15 จุด ทีนี้ทีมข่าวของเรา MONO29 เนี่ยได้พูดคุยเรื่องของการฮั้วประมูลกับทาง DSI คุณผู้ชมครับเพื่อยืนยันข้อมูล ก่อนที่จะมีการแถลงในรายละเอียดเนี่ยนะครับทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังไส ท่านเป็นผู้อำนวยการกองคดีฮั้วของกรมการสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ถึงกรณีที่จะแถลงข่าวในช่วงบ่ายนี้ปมการตรวจสอบบริษัทของกำนันนก2บริษัท ที่อาจเข้าข่ายการฮั้วประมูลโครงการของรัฐเบื้องต้นทีมข่าวได้รับการยืนยันครับว่า DSI เนี่ยจะรับดำเนินการตรวจสอบ 18 โครงการของบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดและอีก 2 โครงการของบริษัทป ระวีกนกก่อสร้างจำกัด โดยร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิยังระบุว่าจากข้อมูลทั้ง 1,544 โครงการของทั้ง 2 บริษัท DSI จะตรวจสอบในส่วนของโครงการที่รัฐมีหน้าที่รับผิดชอบก่อนซึ่งขณะนี้พบความผิดปกติโครงการทำถนนกับกรมทางหลวงเนี่ย2 โครงการ โดยสัปดาห์หน้าที่เรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาให้ปากคำรวมไปถึงจะพิจารณานำเข้าเป็นคดีพิเศษด้วยครับ
คือตอนนี้เห็นความผิดปกติใน2โครงการแรกก่อน เรื่องการทำถนนกับทางกรมทางหลวง2โครงการ นะครับ อันนี้เราจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาสัปดาห์หน้านะครับ ได้เสร็จปั๊บก็คือเรามีข้อมูลอยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่ว่าทางนั้นเขาจะบอกไม่บอกก็แล้วแต่เขา นะครับเราก็ดูว่าใครให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือก็จะถือว่าเป็นประโยชน์กับเขาเอง ถ้าไม่ให้ความร่วมมือก็อาจจะ อยู่ในส่วนที่ต้องพิจารณาต่อไปอะไรเงี้ย นะก็คืบหน้าแล้วก็อาทิตย์หน้าคงต้องรับเป็นคดีพิเศษให้ทันตามกรอบที่ปีกำหนด
อันนี้เท่าที่เราได้คุยกับท่านผอ.ในเบื้องต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการแถลงแล้วก็จะเห็นความชัดเจนกันเพิ่มมากขึ้นเอาทีนี้ขยับไปดูอีกด้านหนึ่งเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเรื่องของมาเฟีย จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าไม่หนักใจและก็ไม่กังวลหลังจากที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ปราบปรามกลุ่มผู้มีอิทธิพลส่วนขั้นตอนการทำงานเบื้องต้นก็จะให้ทางจังหวัดเนี่ยจัดทำรายงานมาให้พร้อม เรื่องของข้อมูลครับว่าเข้าข่ายเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่ก่อนที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ขณะที่ล่าสุดอธิบดีกรมการปกครองก็มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศนะครับให้คุมเข้มกำนันผู้ใหญ่บ้านหลังจากที่เกิดเหตุกรณีกำนันนกทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าผู้ที่มีอำนาจในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลรวมทั้งยังสั่งให้ควบคุมเรื่องของการใช้อาวุธปืนในการปฏิบัติหน้าที่โดยถ้าหากพบว่ากำนันหรือว่าผู้ใหญ่บ้านบางรายรายใดที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็ให้ผู้ว่าสามารถไล่ออกได้ทันทีครับ